ลูกไผ่ยายเจิมก็มาซอย อันหยังก็ กวดอันที่ว่า ปูนตาดาดฟ้ามันโดนน่ะค่ะขาวๆน่ะ หมาชาโดก็ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำเบิดล่ะ ใส่ลูกไผ่ไปค่ะทุกคนเลย มีลูกไผ่ก็ใส่ลูกไผ่อะล่ะ ง่ายๆหรอกลูกไผ่ยายเจิมน่ะ จะเป็นลูกไผ่ยายเจิมก็จังซี่ล่ะคนบ้านๆ ลูกไผ่ก็เป็นคนบ้านๆนี่กันล่ะทุกคน ก็ตรงกับเจงก็ยายเจิมนี่ล่ะ <laughs> เอายายเจิมเฮ็ดงานกันเด้อทายว่าลูกไผ่มาเฮ็ดงานซอย ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
Nu ska vi se,
น้องหมาก็เป็นในน้องหมาชาโดนี่ก็ออกทุกคลิปเลยค่ะ แม่เขาไอ้เฮ็ดงานซอยอันไหนยายเจิมก็มานอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ อันนี้ตัวยายเจิมนั่งเลยค่ะเอาสินมาห้อง คนผสมประกอบก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ เอาตู้มารองแล้วก็นั่งขูดซอยลูกไผ่ไปเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไป อันพระเอกสตีฟานนี่เราก็ใส่ซิลิโคนรอบเสา เราก็จะทาสีไอ้ผนังค่ะ
Får inte filma de här. Heavy. Very heavy.
พระเอกสตีฟานกับทาสี ลูกสะใภ้ย่ายกับถูกขวดทั้งทางนะคะ เคลียร์ไป เคลียร์อันไหนทำให้มันเรียบผาผนังค่อยสีอะไรทาสีใดนะ ก็จะถามว่าลูกชายยายเจิมผู้มาซอย ลูกชายยายเจิมมาซอยหมู่บ้านนี่ทาสีมือนี่ไปบ้านแหค่ะ เอาเบิ้งเอาเลยค่ะทุกคนเบิ้งดูมือนี่สร้างทาสีค่ะทางทาสีก็มี อันนั้นก็ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้บ่เคยเฮ็ดหรอกค่ะ บ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด
มันเฮ็ดเฮ็ด
อันนี้น้องชายค่ะ
เฮ็ดมั่วไปเลยแหละเฮ็ดจนมั่วเลย มั่วเลยแหละ เฮ้ยเฮ็ดกับเฮ้ยต้องเฮ็ด
ลูกสะใภ้บ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดล่ะไปลูกเอ้ยไปอันไหนไม่เป็นก็ต้องเป็นนะลูก
ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดแหละ เอาเป็นก็ต้องเป็นละเอ้า
Ja.
เฮ็ดไป อันพี่สาวคนใหญ่ก็นั่งอยู่ข้างนอกเหมือนกันนั่งคุมงาน พี่ลอยนั่งคุมงานอยู่นู่น <laughs> ไอ้เจิมก็มีหน้าที่ถ่ายคลิปแล้วก็คุมงานเหมือนกันค่ะ เอาถ่ายไป อันล่าง ทำไปนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ลูกสะใภ้ยายเจิมร่องทุกอย่างเลยค่ะ เห็นบ่ บ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำก็เฮ็ดไปเลย พอฝรั่งเพิ่นบอกว่าเอาแป้งน้อยๆเอาน้อยๆมาทาเพิ่นก็เอามาทา
เออแต่เนี่ยเนียนดีได้แม่
เออ ดีฝรั่งในบ้าน เฮ็ดไปลูกชีเซบรอ บุรันเซบรอนี่
Ja,
ภาษาบรอ อันนี้ก็ฝรั่งกับฝรั่งเนียบเนียมก็เฮ็ดไปฝรั่งเอ้ยฝรั่ง รีวิว ไป
Det gick inte att sätta fast tejpen.
พอลูกสะใภ้ยายเจิมถือสีทุกคนเด้อ เอาละงานนี่เอ้ยฮะ ถือสีไป นี่ย้อมผมเป็นสีขาวไปโลด เป็นบรรยากาศทางนอกจักหน่อย ป่ามันเพิ่น4:30แล้วทุกคน
Jag har ju ett specialspackel. Du spacklar fram. Det är dyrt som fan.
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน มากินข้าวกับบรรยากาศ นอกห้องค่ะลาบหมูไปซื้อข้าวกล้องมากิน ทาสีแล้วก็เลยมากินข้าวก่อนค่ะ ลาบหมูแซ่บๆแซ่บสวยฟัง กล้วย บานาน่า พระเอกเอื้อม ลาบหมูร้านก็50 บาทได้หลายคักได้หลายแน่ ผักเบิ่งปุ่น ผักพร้อม ฮ้อน ยายเจียมเหงื่อเปียนเหงื่อเปียนเลย บ่ได้อาบน้ำเลยมาฮอดก็กินข้าวก่อน อาบน้ำแล้วก็จะไปทาสีต่ออีก เริ่มหอม
Jaha, jag sitter ett hörn bara. Ta en målning där.
What about Thailand? Stefan? What do you think about Thailand weather?
Ja, idag var inte så jäkla varmt.
ถามพระเอกว่า คุณคิดยังไงกับอากาศประเทศไทยค่ะ บ้านฉัน เราเลยบอกว่ามื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใด หมาน้อยฮ้อง ทุกคน ให้เจิมจะพาชมวิวจักหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดนบ้านๆขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พระเอกบ๊ายบายนะ สเตฟานบ๊ายบาย บ๊ายบาย ยายเจิมกินยังบ่เบิดดอกค่ะ มีกล้วย เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ Titta วิวลิต
Jag tycker det var bra bara att de var noga. Jättenoga.
เออไม่โน่ก็
Det är too noga.
เตฟ้าละว่าลูกตะไคร้เจิม ทาสี พิถีพิถันมากว่าซั่นว่ามาชมวิวเลยค่ะ ยายเจิมลาคลิปแล้วแต่ให้มาชมวิวตรงรีสอร์ท เสียงหมาที่น้อยทุกคนเนาะ โอ้ยพะยากก็เอื้อมเอิมเอิมอยู่ นะคะแค่นี้นะคะ ชมวิวนิดๆน้อยๆบ๊ายบายค่ะ อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ยายเจิมคิดถึงรักทุกคนนะคะ นี่ก็รอบดึกค่ะทำโอ ลูกสะใภ้กับพ่อปู่ก็ซอยกันในทาสีสองคน ลูกสะใภ้ยายเจิมทุกคนเลย เฮ็ดจนจะเช้าจนว่าดึก โอ้ยเคยทาบ่ลูกสีนี่ ลูกสะใภ้ยายเจิมบ่เคยเลยค่ะครั้งแรก ทาสี มันก็หาเฮ็ดไปแล้วเนาะ มันก็เฮ็ดเป็นอยู่ล่ะ
Det är en jävla insekt.
วิทฮอแฟนเตฟัน ทูวอมอ่ะ
Alltså,
อ๋อ
det bestämmer du.
แม่ว่าจะไปเอาเดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้ได้ฮ้อน เอาใส่พัดลมมันละมันบ่ไหวดอก
Du får nog sätta in AC då.
มันปิดทุกอย่างอะ
แม่นเดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้ก่อนมันฮ้อนค่ะทุกคน เบิ่งเอาเด้อค่ะทุกคน ยายเจิม ยายเจิมใส่แรงงานลูกไผ่ แม่อ้อมเอ้ยเบิ่งลูก เบิ่งลูกเจ้าเด้อแม่ <laughs> แม่ย่าใส่ไอ้ทาสีน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดพุ่นน่ะม่อมแม่มเบิดสีเต็มแขนเต็มขาเต็มผมเบิดเลยค่ะ เอา คุณพ่อฝรั่งน่ะทาลงไป
My wife is not so good, so I take have all the girls from painting now. She do number one.
Daughter
Daughter-in-law.
daughter in law
Ja. My wife bara, "Ee."
เตฟังแล้วว่าเมียฉันไอ้ อันเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้บ่เป็นว่าซั่นเลยบอกว่าอันน่าตะเกือก็คือว่าเราเว้าบ่เป็นเนาะลูกไผ่ daughter in law เพิ่นเฮ็ดซอยว่าซั่นว่า นี่ก็ เบิ่งให้กำลังใจเพิ่นนี่ล่ะ พัดลมก็เอามาให้นี่เห็นบ่ เพีย พัดลมมาให้ เอาพุ่นล่ะมื้ออื่นจะได้เข้ามาอยู่บ่ เบิ่งดูจะแล้วไหมเตียงก็จะมาพรุ่งนี้แหละค่ะมาหมู่เนี้ย
Gräskorparna igår en gång till.